การป้องกันเมืองมะละกา มะละกาเป็นประตูการค้าระหว่างตะวันตกและตะวันออก ผู้ที่ควบคุมมะละกาได้จะควบคุมเส้นทางเดินเรือและการค้าทางทะเลได้ ป้อมปราการและกองทัพจึงเป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันค่ะ
เอออยากรู้ราคาเหมือนกันว่าเท่าไหร่ มีหมีภูด้วย
จัตุรัสแดง Red Square หรือ Dutch Square นะคะ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองมะละกาเขตเมืองเก่าค่ะ เป็นแลนด์มาร์คยุคอาณานิคมดัชนะคะ ซึ่งเข้ามายึดมะละกาจากโปรตุเกสในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด อาคารทั้งหมดทาด้วยสีแดงอิฐจนได้ชื่อว่า Red Square ค่ะ
วันเฟรนช์มอต้า
ขอดู
ปืนครกมอต้า ลงเรือไหม ร้านกาแฟ
สวยมาก
วันนี้ไม่รวยตังค์หมด